สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ ข่าวสารช่องน้องภูมิเหมือนเช่นเคยครับ สำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปรับชมข่าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวน้องภูมิด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลนะครับ ได้แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว ให้กับคนสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้พิการ ทั้งหมดนะครับ กลุ่มที่สองก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ใช้บัตรประชาชนแทนในปัจจุบันนะครับ ซึ่งรัฐบาลได้แจกเงินเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท นั่นเองนะครับ และต่อไปก็คือกลุ่ม ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน และกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้นะครับ สำหรับสองกลุ่มนี้นะครับ ทางรัฐบาล จะมีการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ของทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติในข้อที่หนึ่งก็คือ ห้ามมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทนะครับ ห้ามมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท ซึ่งข้อมูลที่ใช้ในการตรวจสอบก็คือเป็นข้อมูล ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือห้ามมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ส่วน ข้อที่สอง ก็คือ ห้ามมีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ส่วนในข้อที่สองคือห้ามมีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งจะดูข้อมูลณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสองหัวข้อสำหรับ เป็นข้อมูลในการตรวจสอบสำหรับ ผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือ ดิจิตอลวอลเล็ต นั่นเองครับ ส่วนในกลุ่มของผู้พิการและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รัฐบาลนะครับ ไม่ได้ตรวจสอบนะครับ ก็คือผู้ใดที่ได้ผู้พิการและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือได้เงินไปเลย แต่ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้ว ทางรัฐบาลจะตรวจสอบ แบบที่ผมกล่าวมาณเบื้องต้นนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้นะครับ และผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เดือนตุลาคมนี้นะครับ จะมีการเปิดลงทะเบียนสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน และจะมีการประกาศผลสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐไว้นะครับ ซึ่งรอวันกำหนดอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ ให้รอฟังข่าวจากทางรัฐบาลนั่นเองครับ และอีกหัวข้อหนึ่งก็คือสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วนะครับ ตอนนี้สถานะของท่านในแอปทางรัฐจะอยู่หมายเลขสามนะครับ ซึ่งวันที่ประกาศผลนะครับ หากใครอยู่หมายเลขสี่จะถือว่าไม่ผ่านนะครับ หากใครอยู่หมายเลขสี่ถือว่าไม่ผ่าน คนที่ผ่านจะได้อยู่หมายเลขห้านะครับ คนที่ผ่านก็คือจะอยู่ในสถานะหมายเลขห้านะครับ แต่ใครที่ไม่ผ่านทางรัฐบาลจะมีการให้อุทธรณ์หนึ่งครั้งนะครับ หากใครที่ไม่ผ่านนะครับ ทางรัฐบาลจะมีการให้อุทธรณ์หนึ่งครั้งนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารช่องน้องภูมิประจำวันนี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ